สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับ BCG gameplay นะครับวันนี้ผมก็จะมาอะไรวะ
โปรเจกต์อะไรโปรเจกต์อะไรพี่ฮาโดนผีหลอก
โปรเจกต์ผีฮาโดนผีหลอก EP 2นะครับ แล้วนี่ใครครับ
เวฟครับเวฟครับ
โตครับ
จวยโต
NC Channel ครับ
ฟีด NC
ยิ้ม
เป็นแขกรับเชิญ
ยิ้มเหม็น
นี่แขกรับเชิญพิเศษนะครับ
เราจะเข้าไปในบ้านยัง
ยัง
ยังครับ
ตอนนี้ก็เริ่มจะ
นี่อยู่ที่บ้านล้างของ
ประมาณ
เริ่มมืดๆนะครับประมาณ6 โมงเกือบ1 ทุ่ม
1 ทุ่มเกือบ6
ตอนนี้ประมาณตี 2แล้วนะฮะ
เรามีนี่ด้วยครับ
เราก็
จะเป็นคนนำ
เสียง
พง
โหยหวนได้ยินมาจากแถวนี้นะครับ
ยัง
คือ นักล่าปีศาจ วางไว้ก่อนเลย
ไอสัตว์ยังไม่เดินเข้าบ้านก็หลอนเนี่ยแค่นี้ ทำเสียงเอาเอฟเฟกต์มาแล้ว
นี่ก็มืดแล้วครับ
ไอโตไอตะเกียงเดินน้ำหนาดิมึงอะ
เฮ้ยตกอีกกูขมืด
เริ่มมืดแล้วฮะ
มืดจริงๆนะเว้ย
เดินเฮ้ยอย่าเดินตรงนั้นเดี๋ยวประตูอัดนะ
ชุบ
เฮ้ย โตมาเลยนี่
เสียงอะไรครับ
ใครทำอะไรในบ้านครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เสียงอะไรครับเสียงอะไร
เจโตครับเดินนำไปเลยฮะ
เดินน้ำครับมึงมีไฟครับ
เข้ามาเลยผม
กูกลัวครับกูกลัว
มึงมีไฟครับมึงนำไปเลยฮะ
ตอนนี้คนลุกหมดเลยฮะ
จิ้งจกก็กลัว
จิ้งจก
เหี้ยเลย
ตอนนี้ตากล้อง ขนลุกหมดเลยครับ
ไปครับผมมาตรวจที่บ้านผมบ้านเก่า
ตอนนี้มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ฉีกในถ่ายตรงนี้
นี่ครับมี พี่ชื่อว่าพงนะครับ เนี่ยเขียนอยู่ใน คอกระลัดเนี่ย
อันนี้คือเด็กสาวที่เสียชีวิตไปนะครับ
อย่าไปพูดเลย
ล้อเล่นครับ
อันนี้การ์ตูน
อุ้ยเชี่ยเลยวะ
ล้อเล่นครับคำแตกเฉยๆบ้านที่เราจะ
โอ้
เอาใหม่ครับตัดคลิปใหม่นะครับ
เจอกันนะ นี่คือสถานที่ที่เราจะเข้ามาชมกันนะครับ
ผมฮะว่ามัน
มีจริงหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอปิดประตูนะครับเพื่อจะได้ออกไปจากบ้านนี้สักที
เรามาดูกันนะครับ
เปิดไฟฉายกัน
เก็บโยน เหมือนเสียงอะไรจะเริ่ม น่ากลัวแล้วครับ
ผมแนะนำถ้าจะเข้าห้องนี้ไม่ปลอดภัยออกมา
มันไม่ปลอดภัยครับ
ห้องนี้เป็นห้องที่โล่งมากนะครับ
ห้องนี้เป็นห้องที่เคยเป็นห้องนอนมาก่อนนะครับ
ตอนนี้เข้าไปดูใน
ห้องน้ำครับโอเค
นี่คือจุดที่
ออกมาโอเค มานี่
ถูกนะครับ
มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
นั่งลง ลง
นี่คือจุดที่โดนฆาตกรรม ตะเวนนี่เนียนๆเราจะ
อย่างนี้นะ ตัดคลิป
มันรอบทำหนี
ออกมาจากบ้านนะครับ
แต่คลิป
กิ๊ก
ก่อนนะครับ
ใครชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามช่อง BCG gameplay แล้วก็ NC Channel ด้วยนะครับ
ครับ
เอ้าอะไร
ชอบมากกดซับ
ไป